สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูรสนะคะในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็เจอกันในภาคเรียนที่สองแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ยังเรียนอยู่ในบทที่เจ็ดอยู่นะคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าบทที่เจ็ดเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะคะ อ่ะแล้ววันนี้เนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ เจ็ดจุดสาม สร้อยคอแทนใจนะคะแล้วเราเนี่ยก็จะได้อ่าเป็นการทบทวนการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำด้วยนะคะ มาดูคำชี้แจงกันเลยค่ะ จากบัตรคำสั่งต่อไปนี้ ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ร้อยสร้อยคอที่มีลักษณะดังรูปนะคะ ดังรูปนี้ โดยเขียนหมายเลขที่แสดงลำดับบัตรคำสั่งลงในดาวสีเหลืองนี้นะคะ และเขียนตัวอักษรเพื่อระบุว่าเป็นบัตรคำสั่งใด ทั้งนี้ หากมีกรอบช่องว่างใดๆนะคะที่ไม่ได้ใช้เนี่ยให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททิ้งไปนะคะแล้วข้ามไปเติมรายละเอียดในช่องอื่นๆได้เลยนะคะ นักเรียนอาจจะยัง นึกภาพไม่ออกนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ อ่ะ อันนี้คือสร้อยคอแบบที่หนึ่งนะคะที่เราจะ ใช้โปรแกรมแบบวนซ้ำเนี่ยมาช่วยเขียนนะคะโปรแกรมในการร้อยสร้อยคอแบบที่หนึ่งนะคะ อ่ะนักเรียนสังเกตซิว่ามีอะไรที่ซ้ำๆกันอยู่นะคะทำซ้ำๆร้อยซ้ำๆกันอยู่เนาะ อ่ะทีนี้มาดูบัตรคำสั่งนะคะบัตรคำสั่งก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะมีหก บัตรคำสั่งเริ่มจากมัด N นะคะ มัด N ก็แทนด้วยตัวอักษร A ต่อไปนะคะร้อยลูกปัดรูปหัวใจนะคะก็แทนด้วย B นะคะร้อยลูกปัดเหลืองแทนด้วย C ร้อยลูกปัดฟ้าแทนด้วย D ร้อยลูกปัดเขียวแทนด้วย E และวนซ้ำจุดๆๆรอบแทนด้วย F นะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยนักเรียนเรามาดูพร้อมกันนะคะเราจะเริ่มร้อยลูกปัดจากตรงไหนก่อนนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มร้อยลูกปัดจากลูกปัดรูปหัวใจเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะเป็นอันดับที่หนึ่งนะหรือว่าเริ่มแรกเริ่มต้นนะคะ นั่นเองอ่ะ เมื่อ เราร้อยลูกปัดรูปหัวใจเสร็จแล้วนะคะลำดับต่อไปนะคะเราจะร้อย ลูกปัดสีฟ้านะคะจำนวนสองลูกใช่ไหมคะ อ่าเมื่อเราร้อยลูกปัดสีฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาร้อยลูกปัดสีเหลืองจำนวนสองลูกอีกเช่นกันนะคะและต่อไปคือร้อยลูกปัดสีเขียวสองลูกอีกเช่นกันนะคะอ่านักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ลูกปัดลำดับถัดไปนะคะหน้าตาก็จะเหมือนกับ เซตแรกนี้นะคะเซตแรกนี้เนาะเซตแรกก็จะมีสีฟ้าสองสีเหลืองสองและสีเขียวสองนั่นเองนะคะต่อไปเซตต่อไปนะคะเหมือนกันเด๊ะเลยนะคะทีนี้เรามานับดูว่า มีทั้งหมดกี่เซตหรือ ทำซ้ำอย่างเงี้ยทั้งหมดกี่รอบนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้หนึ่งนะคะคุณครูขีดไว้หนึ่ง สอง สามสี่ห้าอ่า มีลูกปัดแบบนี้ห้าเซตนะคะเพราะฉะนั้นเราทำซ้ำทั้งหมดห้ารอบนั่นเองนะคะเราจะร้อยแบบนี้ซ้ำๆกันห้ารอบนะคะเหมือนเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้เราจะเขียนโปรแกรมอย่างไรนะคะอ่ะมาดูกัน อ่า นักเรียนเห็นไหมคะอันนี้คือรูปดาวที่โจทย์บอกนะคะว่าให้เราเขียนเป็นลำดับนะคะหรือว่าเขียนตัวเลขลงไปเพื่อแสดงลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะว่าอันไหนเป็นบัตรที่หนึ่งบัตรที่สองบัตรที่สามนะคะ แล้วเราสามารถกากบาทแบบนี้ กับบัตรที่เราไม่ใช้ได้นะคะก็คือหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้บัตรคำสั่งที่เขาให้มาทั้งหมดนี้ ก็ได้นะคะอันไหนที่เราไม่ใช้เราก็กากบาททิ้งไปแล้วเราก็ใช้ บัตรถัดไปนะคะจะกากบาทกี่อันก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องเขียนแบบนี้นะคะเขียนโปรแกรมได้ถูกต้องนะ อ่ะทีนี้ เมื่อกี้เนี่ยเรา คุยกันแล้วว่าเราจะเริ่มต้นจาก ร้อยลูกปัดรูปหัวใจนะคะเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการ ร้อยลูกปัด สีสี แล้วก็ซ้ำๆกันแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บัตรอันที่หนึ่ง ครูไม่ใช้นะคะ ใครจะใช้ก็ได้นะคุณครูไม่ใช้นะคะลำดับที่สองคุณครูก็ไม่ใช้นะคะครูมาเริ่ม บัตรที่สามนะคะบัตรที่สามนี้เป็นการร้อยลูกปัดรูปหัวใจอันดับที่หนึ่ง ร้อยลูกปัดรูปหัวใจเขียนตัวอักษร B ลงไปนะคะ อ่าเขียนตัวอักษร B ลงไป ต่อไปนะคะเรา วนซ้ำเมื่อกี้นะคะเรานับแล้วมีทั้งหมดห้ารอบใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นวนซ้ำห้ารอบนะคะเขียนเลขห้าลงไปนะคะ วนซ้ำห้ารอบอืม เริ่มจาก ร้อยลูกปัดสีฟ้านะคะร้อยลูกปัดสีฟ้าแทนด้วยตัว D นะคะ ทั้งหมดสองลูกด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียน D กี่ครั้งคะ หนึ่ง สองอ่าร้อยลูกปัดสีฟ้าสองลูกต่อไปสีเหลืองนะคะแทนด้วยตัว C สองลูกอีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เขียน ร้อยลูกปัดสีเหลืองตัว C อ่ะสองครั้งแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ ต่อไป ร้อยลูกปัดสีอะไรสีเขียวนะคะแทนด้วยตัว E เพราะฉะนั้นก็เขียน E กี่ครั้งคะสองครั้งแบบนี้นะคะ อ่ะ เสร็จหรือยังเอ่ยนะคะอ่ะถึงตรงนี้แล้วนะคะที่สำคัญนะคะเมื่อเรา ทำมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ สร้อยมันจะอยู่ได้อย่างไรนะคะ ก็ต้องอาศัยการมัดเอ็นนะคะการมัดเอ็นก็จะเป็นการจบขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะคะเพราะฉะนั้น ขั้นตอนสุดท้ายคือมัดเอ็นนะคะมัดเอ็นก็แทนด้วยตัว A นะคะแทนด้วยตัว A อันนี้ลำดับที่หนึ่งอ่าแทนด้วยตัว A นะคะลำดับที่หนึ่งอันนี้เป็นลำดับที่สองนะคะอันนี้เป็นลำดับที่สามแทนด้วยตัว A คือมัด N นะคะมัด N นะคะ เสร็จแล้วนะคะโปรแกรมหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วบัตรคำสั่งนี้เราไม่ได้ใช้เราก็ทำไงคะกากบาททิ้งไปแบบนี้ นะคะ อันนี้คุณครูให้นักเรียน ช่วยนักเรียนคิดนะคะแต่ว่าสร้อยคอแบบที่สองนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทำเอง ทำเหมือนกันนะคะทำคล้ายๆกันนักเรียนมาดูนี่เห็นไหมมีการวนซ้ำแบบนี้กี่รอบนะคะเริ่มจากอะไรร้อยลูกปัดรูปหัวใจเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ นะดูซิ อันนี้คือหนึ่งเซตใช่ไหมคะ ร้อยลูกปัดเหลืองหนึ่งครั้งร้อยลูกปัดเขียว หนึ่งครั้งและร้อยลูกปัดสีแดงกี่กี่ลูกกี่ครั้งสามครั้งสามลูกนั่นเองนะคะอันนี้คือหนึ่งเซตเนาะอ่ะนับดูว่ามีกี่เซตนะคะแล้วลองทำดูนะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์ ต่อไปนะคะเราจะมาเฉลยกันในหน้าที่หกสิบสามนะคะสร้อยคอแบบที่สองนี้นะคะ อ่ะนักเรียนตั้งใจทำนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ